สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ใหม่จะไป ฉีดนะคะ ฉีดวัคซีนนะคะชิโนฟาร์มนะคะ เห็นเขาบอกเนาะ แล้วก็เอ่อเขาบอกว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้นะ แต่ใหม่ไม่แน่ใจนะ ต้องไปถามเขานะคะว่าพี่นางที่อยู่ติดกันเนี่ยเขาไปฉีดมาก็ไม่มีอาการเลยนะ เขาบอกว่าเป็นวันสุดท้าย ใหม่ไม่แน่ใจว่าวัคซีนเอ่อ ทางทางนั้นเขาหมดหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เขาบอกว่าฉีดฉีดให้ฟรีนะคะ ไม่แน่ใจว่าหมดหรือเปล่าหรือว่าพักอะไรแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวใหม่จะไปถามดูว่าเออมีการสืบต่อไหมหรือว่า หรือว่าทำไมทำไมถึงแบบอ่า วันสุดท้ายวันนี้นะคะ เป็นเพราะอะไรวัคซีนหมดอะไรแบบนี้หรือเปล่าถ่ายในงานให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะนี่นะคะก็ต้องเตรียมใส่ชุดแบบนี้ไปนะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาฉีดได้ ได้อย่างสะดวกนะคะ อันนี้คือใส่ แขนนี้ไปเลยเสียวรู้สึกเสียวข้างๆเลย โอเคนะคะ ไปชมกันที่นู่นเลยนะคะ ว่าบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเนาะ
เออเขาเขาคิวหน่อยด้วย
บรรยากาศในการรอฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือรอเข้าคิวกันนะคะ ตอนนี้คนแออัดมากแล้วก็คนค่อนข้างเยอะมากนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้นะคะ วันนี้เยอะจริงๆค่ะ
ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ข้างหน้าที่เขาบอกว่าจะฉีดวัคซีนนะคะเขาบอกว่าเอ่อคนที่ลงทะเบียนไว้เมื่อวานนะคะ ยังฉีดไม่หมดนะคะเขาก็เลยมารอวันนี้นะคะคนค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็คือวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ฉีดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเอ่อดูคนนะคะคือแบบเอ่อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คือซึ่งที่เขาต่างไว้คือลงทะเบียนไว้เมื่อวานเนาะยังฉีดไม่หมดนะคะ วันนี้เขาก็เลยมาเอ่อเข้าแถวแบบ เออเยอะมากนะคะ ก็คือมันก็เสี่ยงอยู่นะเขา คือมันไม่มีระบงระเบียบแบบเอ่อจัดห่างระยะห่างกันแบบนี้เนาะก็คือรวมกลุ่มกัน เลยแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็นั่งรอนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดตอนไหนอะไรยังไงนะคะ ไม่แน่ใจว่าถึงพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะ คนเขามาฉีดกันค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ดูนะคะบรรยากาศ ต้องนั่งรอค่ะ นั่งรอนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เนาะมันไม่ได้แบบจัดระเบียบอะไรให้เป็นแบบ เอ่อเว้นระยะห่างกันแบบนี้นะคะ ก็คือแบบรวมกันเลย คือมาต่อ ต่อแถวต่อคิวกันแบบเต็มเลยนะคะ คนนั่งรอนะคะ เมรู้สึกจื้อมันหนังไปสิทธิ์วัคซีนนี่ รู้สึกหรือ
เริ่มมันเนี่ย
เหมือน <laughs> หัวน่ะ
พ่อเนี่ย
ไม่ไข่เหี่ยวอ่ะไม่ไข่เคี้ย
ใส่ขี้ไข่เยอะ
ฮอนก็ฮอนเดียวไข่เหี่ยวอ่ะ
พ่อจะพ่อเลย นั่งหมดเลย
ความรู้สึกอะก็
เยอะอ่ะ
โอ้
สั่งให้หมูว่า อ๋อไอ้มันนี่ก็มองเสือนี่
อ๋อ
หมูว่านี่มันเดียวเสือ
มานั่งรอกันนะคะ ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเขาถึงจะได้สิทธิ์วันนี้นะคะตอนเช้าเนาะเพราะว่าเมื่อวานเราไม่มานั่นไว้เพราะว่าเห็นพี่นางเขาแบบ เอ่อ ลงทะเบียนไว้แล้วก็แบบรอประมาณสี่ชั่วโมงก็แบบได้สิทธิ์เลยแบบนี้นะคะตอนนี้เราก็นั่งรอกันแดดร้อนนะคะ ที่ก็ปวดเยี่ยวก็ปวดนะคะปวดเยี่ยวปวดที่หิวข้าว ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราได้คิวอะไรนะคะเพราะว่ามี เขาไม่มีใบคิวให้เลยนะคะเขาเอาบัตรประชาชนของเราไปวางไว้แล้วก็วางไว้แบบนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าคิวเราอ่ะเอ่อเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรยังไงนะคะเพราะว่ามันมีการเอ่อไม่ไม่ได้จัดการแบบเป็นระเบียบเนาะอ่าแล้วก็ไม่ได้ เซ็นอะไรนะคะก็คือเอาเอาบัตรประชาชนของเราไว้แบบนี้นะคะเมื่อถึง เมื่อถึง เวลา ก็ค่อยมาฉีดอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะคะเราไม่รู้เลยคิวตอนนี้เราอยู่ถึงไหนแล้วแบบนี้นะคะคือมันไม่มีคิวอะไรเลยนะคะ ไม่มีคิวให้ไม่มีอะไรให้เลยนะคะคนก็ค่อนข้างที่จะเอะอัดเนาะเพราะว่ามารอกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะยังไม่ได้ฉีดเลยนะคะ เห็นบางคนบอกว่าฉีดถึงวันที่ห้านะคะใหม่ก็ไม่แน่ใจว่าถึงวันที่ห้าจริงหรือเปล่านะคะอย่างนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะก็ต้องรอดู ก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะไปถามใครดีนะคะ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างรอแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าให้เอาบัตรประชาชนกลับคืนนะคะเพราะว่าเขาจะฉีดให้คนที่มีอายุหกสิบห้าขึ้นไปก่อนนะคะแล้วก็เอ่อ เพราะว่ามันคนมันค่อนข้างเยอะเอะอัดมากนะคะก็เลย ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าให้เอาบัตรประชาชนกลับคืนก่อนนะคะ ยังไม่ให้ฉีดแบบนี้นะคะ วุ่นวายจัง ตอนนี้ตอนนี้สุกสักวุ่นวาย วุ่นวายหนักมากนะคะตอนนี้นะคะก็คือ ที่จริงอ่ะมันไม่น่าจะเอาบัตรประชาชนไว้ก็ได้เนาะน่าจะใครมาก็คือจดจดไว้แล้วก็ทำเป็นระเบียบเนาะแต่นี่คือ เวลาไม่ได้สิทธิ์ปุ๊บเนี่ย คือบัตรประชาชนของเราอ่ะตอนนี้วุ่นวายเราไม่รู้จะเอาไปเอาที่ไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เขาคืนบัตรประชาชนเป็นร้อยๆนะคะไม่รู้ว่าจะไปเอาที่ไหนยังไง แล้ว แล้วก็แบบวุ่นวายเลยตอนนี้ เออ บรรยากาศในตอนนี้วุ่นวายมากนะคะ
ตอนแรกนะคะก็มาตั้งแต่เช้านะคะวุ่นวายมากคิดว่าจะไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ พอได้เข้ามาข้างในเขาก็จะมีการลงทะเบียนต่อคิวนะคะ รออ่าลงทะเบียนกันนะคะ ตอนนี้ได้เข้ามาข้างในเรียบร้อยนะคะ วันนี้อาจจะได้ฉีดกันนะคะ ก็รอชมต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ข้างในจะเป็นระเบียบอยู่เนาะ
ก็ตอนนี้นะคะก็ใหม่นะคะได้นะคะได้คิวแล้วก็ได้ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะก็คือไปช่วงเช้าๆนะคะ ไปตอนเช้าเช้าตั้งแต่เขายังไม่เปิดประตูนะคะ แล้วก็ไปก็คนเยอะมาก เพราะว่าคนแย่งกันเข้าประตู ที่เขาจะไปต่อแถวแล้วก็ขอ ลงทะเบียนนะคะ ก็คือต้องแบบ เข้าประตูก่อนด่านแรกนะคะ ที่แบบเห็นคนเยอะๆนะคะ ด่านแรกต้องแบบเข้าประตูให้ได้ก่อน พอเข้าไป ประตูเสร็จใช่ไหมคะ ก็เข้าแถวนะคะ ทีนี้เข้าแถวเขาก็เลยเขาก็เลยจัดเป็นแถวเป็นแถวเนาะ แล้วก็ให้เอา บัตรประชาชนของเรานะคะ เอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะเขาจะบอกแล้วว่าให้เอา อาม่าพงตินเนาะ มาพงตินก็คือบัตรประชาชนนะคะของเรานะคะ แล้วก็ไปรวมรวมกันทีละแถวทีละแถวแบบนี้นะคะ เอาไปรวมกันเสร็จนะคะ ก็ เจ้าหน้าที่เขาก็จะลงทะเบียนให้นะคะ แล้วก็ได้ใบสีขาวๆมาอันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนนะคะ คือวันนี้บอกเลยว่าคนเยอะมากนะคะ เห็นเขาบอกว่า ได้ยินข้อมูลมานะคะ เห็นเขาบอกว่าวัคซีนเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ตอนแรกใหม่ตอนกลางวันเนี่ยใหม่ไปนี่ใหม่กะว่าจะไม่ได้ฉีดแล้วนะคะ เพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะแล้วก็แออัดมากๆนะคะ แย่งกันเข้าประตู ด่านแรกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ใหม่ก็กลับมาที่บ้านเนาะ ฝนมันตกนะคะ ก็กลับมาที่บ้านมากินข้าวกินอะไรเสร็จนะคะ วันนี้อาบน้ำไปสองรอบนะคะ <laughs> แล้วก็ ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าข้างในเนาะ ก็เพราะว่าคนมันเขาบอกว่า ตอนแรกๆอ่ะเขาบอกว่าวัคซีนหมดนะคะ บางคนก็บอกว่าหมด บางคนก็บอกว่าจะฉีดให้คนที่มีอายุ หกสิบห้า ขึ้นไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็รีบกลับบ้านกันหมดนะคะ พอกลับแล้วก็หลังเที่ยงเที่ยงมาก็เลยไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าได้เข้านะคะ ได้เข้าด่านแรกนะคะ ก็คือหน้าประตูนั่นเองเนาะ พอเข้าไปข้างในเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ไป รอคิวเพื่อที่จะลงทะเบียนนั่นเองนะคะ พอเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เขาก็จะเรียกเข้าข้างในทีละเอ่อทีละสิบคนทีละสิบคนอะไรแบบนี้เนาะ พอเข้าเสร็จก็เอ่อเขาก็จัดเอ่อเรียงลำดับให้แบบเป็นแถวเป็นระเบียบอยู่นะคะข้างในนะคะ แต่มีข้างนอกนั่นเองนะคะ ที่ด่านแรกนั่นเองที่เรา ที่เราแบบแย่งกันเข้าหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แย่งกันเข้าก็ คือแบบมันไม่ได้มันไม่ได้เข้าอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือแบบ คือมันข้างหน้าด่านแรกเนี่ยคือเขาไม่มีคิวอะใครเข้าได้ก่อนก็คือแบบเข้าแถวได้ก่อนก็คือเออโชคดีไปอะไรแบบเนี้ยคือใหม่เนี่ยเป็นคนแบบสุดท้ายเลยนะคะคือแบบเออ รอคิวเนี่ยคือแบบนานมากนะคะไปตั้งแต่ตอนเช้าๆนะคะตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะยังเขายังไม่เปิดประตูเลยนะคะเขาบอกว่าเปิดแปดโมงถึงบ่ายสามนะคะแต่เจ้าหน้าที่วันนี้นะคะทำงานหนักมากเลยเพราะว่า คนมันเยอะเนาะเขาก็เลยฉีดแบบให้ครบทุกคนในที่เข้าไปในประตูนั้นนะคะที่เข้าด่านแรกได้นะคะเขาก็ให้ฉีดทุกคนเลยแบบนี้เนาะตอนแรก เขาบอกว่าวัคซีนหมดอะไรแบบเนี้ยพอดีเขากลับไปเอาอีกรอบหนึ่งนะคะกลับไปเอาอีกรอบแล้วก็มาฉีดให้แบบประชาชนแบบให้ครบทั้งหมดเลยที่เข้าอยู่ในเอ่อใน เขาเรียกว่าอะไรเมียต่อขั้นว่าถ้าเข้าไปอยู่ตรงนั้นเราก็จะได้ฉีดแน่นอนนะคะก็เข้าไปเสร็จแล้วก็ได้สิทธิ์เรียบร้อยนะคะตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรนะคะก็กลับมาอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่แบบยังกลัวนะคะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยนะคะการฉีดวัคซีนก็เพื่อเพื่อแบบเพิ่มภูมิต้านทานในตัวเรานั่นเองนะคะเขาบอกว่าวัคซีนที่มารอบนี้เขาเป็นเขาบอกว่าเป็นชิโนฟาร์มนะคะก็คือเป็นดีหน่อยแบบนี้นะคะป้องกันได้ประมาณเจ็ดสิบห้าหรือเปล่าที่ใหม่ดูข้อมูลมานะคะก็ประมาณนั้นเนาะ ถ้าใครอยากจะไปฉีดนะคะพรุ่งนี้น่าจะอีกวันหนึ่งนะคะที่คนน่าจะไม่ไม่ค่อยเยอะหรือว่าเยอะกว่าเดิมไม่แน่ใจนะคะก็คือให้รีบไปฉีดนะคะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะเห็นเขาบอกว่าเหลือประมาณสองร้อยกว่าขวดเองนะคะเหลือไม่มากแล้วนะคะถ้าทุกคนแบบประสงค์ที่อยากจะฉีดนะคะก็มาแต่เช้ามารอตั้งแต่เช้าเลยนะคะกินข้าวนอนพักผ่อนให้เตรียมพร้อมให้ดีเลยนะคะแล้วก็มาฉีดเนาะแล้วก็เรา คือถ้าเกิดใหม่ไม่ไปตอนเที่ยงไม่ไปดูอีกครั้งนี้ใหม่อาจจะไม่ได้ฉีดก็ได้นะคะก็เลยก็เลยโชคดีไปเนาะที่เรากลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็เลยได้ฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะโอเคค่ะถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถฝากความคิดเห็นได้เลยนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมเนาะกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะเพราะว่าที่เราไปฉีดเนี่ยคือมันใกล้ตัวเรามากๆแล้วเนาะเอ่อที่ใหม่เคยพูดไปนะคะก็คือเพื่อนเนาะเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของแม่หรือเพื่อนสนิทอะไรเนี้ยก็คือแบบเอ่อติดโควิดนะคะตอนนี้ก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะก็คือทั้งครอบครัวเลยแบบเนี้ยก็วันนี้ก็ไปดูไปเอาไข่หรือว่าอะไรไปให้นะคะไปให้ที่ ที่บ้านเนาะก็เหมือนกักตัวอยู่ที่บ้านคนนึงแล้วก็ไปกักตัวที่เอ่อที่ที่เขากักตัวเนี่ยอย่างนี้นะคะก็เลย แนะนำเอาอะไรคะหอมแดงกับอ่า
อะไรนะแอมโมเนียนะคะผสมกันแล้วก็เอาไปทดลองดมดูนะคะดมเนาะก็คืออันนี้ก็จะเป็นวิธีใหม่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะป้องกันอะไรได้แค่ไหนก็คือเอาไปใช้แล้วก็ทดลองดูเท่านั้นเองนะคะก็ให้ให้ไปนะคะแอมโมเนียเนาะก็ให้ใส่หอมแดงแล้วก็เขย่าเขย่าให้เท่ากันเนี้ยหอมแดงสักสองหัวแล้วก็แอมโมเนียหนึ่งช้อนเล็กๆอ่ะอ่านะคะแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็แช่ไว้แบบนั้นเราก็เวลาเรารู้สึกเป็นหวัดหรือเป็นภูมิแพ้อะไรอ่ะ ใหม่ก็เคยดมนะคะดมแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะอาการตอนนั้นคือเหมือนจะเจ็บคอหรือว่าเป็นหวัดอะไรสักอย่างใหม่ก็เอามาดมเอามาดมแบบนี้ก็รู้สึกหายไปนะคะแต่อันนี้คือไม่การันตีนะคะว่าจะหายหรือว่าจะดีขึ้นนะคะมันอยู่ที่ภูมิต้านทานของแต่ละคนนะคะก็คือ เอ่อมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะก็เลยอยากให้ไปทดลองดูนะคะเอาไปทดลองดมดูก็ได้แบบนี้นะคะก็เลยเอาไปให้เพื่อนนะคะเพื่อนที่แบบกักตัวอยู่อะไรแบบนี้เนาะค่ะเดี๋ยวใหม่ก็จะมาอัปเดต อาการนะคะอัปเดตอาการว่าเวลาฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูได้ชมไปพร้อมกันนะคะตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวไปก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะไปฉีดไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามันเป็นวัคซีน ที่ดีอะไรแบบนี้เนาะก็ถ้าเกิด ใครอยากจะไปฉีดวัคซีนนะคะสำหรับเสียเงินก็มีนะคะก็ไปฉีดได้นะคะ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะก็ก่อนจะไปฉีดวัคซีนนะคะเขาก็จะมีการวัดความดันของเราก่อนนะคะถ้าเกิดความดันเราสูงไปเขาก็จะไม่ฉีดให้นะคะถ้าเกิดความดันของเราปกตินะคะเขาก็จะให้ผ่านไปฉีดวัคซีนตามปกตินั่นเองนะคะก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ ได้ฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะเขาก็จะให้ไปฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อีกรอบหนึ่งก็คือจบนะคะก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคนอยากจะไปฉีดก็รีบไปฉีดนะคะ